ชานเมืองมัณฑะเลย์มีชุมชนมินตาสุ แปลว่าย่านเจ้าชาย ซึ่งรวมเชื้อพระวงศ์ฝ่ายชายของอยุธยาคราวเสียกรุงครั้งที่สองมาอาศัยอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะให้ลองชิมขนมอยุธยาโบราณเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวเกาละ เกาเนี่ยเกาเนี่ย
ကောင်းတယ်
โยเดียมอน
ယူရီယာ
โยเดียมอน
ယူရီယာမော
เกาเนี่ย เกาเนี่ยเกาเนี่ย
พี่สาวท่านนี้ทางฝั่งคุณแม่ของท่านมีเชื้อสายราชวงศ์บ้านภูหลวง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของอยุธยาครับ
Very good.
และในชุมชนนี้มีสถานที่ที่เกี่ยวกับความเป็นอยุธยาเยอะเลย เดี๋ยวตอนหน้าเราจะพาไปดูนะครับ